มากันที่การรายงานนะคะของรัฐบาลค่ะพอใจกับเรื่องของสถานการณ์การแก้ปัญหาน้ำท่วมรวมถึงการแก้ปัญหาน้ำแล้งอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งช่วงที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและน้ำแล้งมาอย่างต่อเนื่องโดยมีคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่ากนช. ขับเคลื่อนแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปีเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งแล้วก็เตรียมน้ำต้นทุนสำหรับภาคการผลิตค่ะทั้งการเกษตรอุตสาหกรรมเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ซึ่งพื้นที่นี้สำคัญนะคะในภาพของการลงทุนด้วยตลอดจนน้ำอุปโภคบริโภคสำหรับประชาชนทุกครัวเรือนอย่างทั่วถึงค่ะ รวมถึงมีการวางแผนเตรียมความพร้อมผ่าน สิบสาม มาตรการเพื่อรับมือกับฤดูฝนด้วยทำให้ผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีพื้นที่ความเสียหายน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งพื้นที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะพื้นที่ริมแม่น้ำสายสำคัญแล้วก็สามารถป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญส่วนใหญ่ไว้ได้นะคะก็ถือว่าเรื่องของแอเรียหรือว่าพื้นที่มีความสำคัญมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งการแก้ปัญหาน้ำท่วมการแก้ปัญหาน้ำแล้งนะคะมีผลอย่างยิ่งค่ะต่อในเรื่องพื้นที่ที่เราจะไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งในภาคของการบริโภคภาคประชาชนด้วยนะคะ